สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการ108 1000 Miles สายใยสู่ชุมชนครับกับผมป๊อปธีรพลทองพวง การดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะครับที่ทางบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ pttor นะครับตระหนักและให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับและจะมีการดูแลเรื่องนี้อย่างไรและรูปแบบใดนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในช่วงหน้าครับ วัดนันตารามตั้งอยู่บ้านดอนชัยในเขตเทศบาลตำบลเชียงคำจังหวัดพะเยาครับเป็นวัดที่อนุรักษ์วิหารศิลปะแบบไทยใหญ่ตัววิหารสร้างด้วยไม้สักทั้งหลังตกแต่งลวดลายฉลุไม้อย่างสวยงามเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดครับหากมาอำเภอเชียงคำ ด้วยความห่วงใยสิ่งแวดล้อมชุมชนและสังคมทำให้ทางบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ pttor ได้ริเริ่มโครงการแยกแลกยิ้มขึ้นโดยมุ่งหวังจะเป็นส่วนหนึ่งในการสอดแทรกแนวคิดเรื่องการบริหารจัดการขยะอย่างถูกต้องพร้อมกับส่งรอยยิ้มคืนสู่ชุมชนแต่จะส่งคืนในวิธีไหนกันนั้นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบในเรื่องนี้กันครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่กิตภาสครับหรือพี่หมิงนะครับเป็นผู้บริหารของสถานีบริการน้ำมัน PTT Station สาขา PB ปิโตรเลียมจำกัดนะครับก่อนอื่นผมต้องถามพี่หมิงว่าที่นี่มีการคัดแยกขยะมีการจัดการยังไงครับ
ครับเบื้องต้นนะครับเราได้มีถังขยะสำหรับให้ลูกค้าในการคัดแยกเนาะจะมีอยู่3สีด้วยกันนะครับก็คือสีเงินสีเขียวและสีส้มนะครับพอเราแยกเสร็จแล้วเราก็นำขยะเนี่ยไปขาย
ครับ
เราเอาเงินส่วนนี้ทั้งหมดเนี่ยเราเอาไปบริจาค
แล้วที่ผ่านมามีไปช่วยเหลือหรือว่ามอบให้กับที่ไหนครับ
เรามีโครงการเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นักเรียนที่ด้อยโอกาสแก่นักเรียนที่อยู่ตามชนบทต่างๆนะครับได้จัดกิจกรรมแลกของขวัญ
ครับ ครับ ฮะ
เลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียนและอาจารย์เพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสถานีบริการน้ำมันของเราและชุมชนบริเวณรอบๆของสถานีของเรานะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนหรือว่าบุคลากรต่างๆในโรงเรียนเนี่ยได้เห็นโอกาส ได้เห็นการพัฒนาของชุมชน
โครงการแยกแลกยิ้มนอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะภายในสถานีบริการน้ำมันแล้วยังเป็นการช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมชุมชนและสังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับแต่ถ้าหากใครเลี้ยวรถเข้ามาใช้บริการที่สถานีบริการน้ำมัน PTT Station สาขา PB ปิโตรเลียมแห่งนี้เขาก็ยังมีการดูแลลูกค้าอย่างดีไม่แพ้กันจะเห็นได้จากสิ่งอำนวยความสะดวกสบายต่างๆที่มีอยู่ทั่วสถานีบริการน้ำมันยังไงล่ะครับ
สำหรับลูกค้าที่เลี้ยวรถเข้ามาใช้บริการภายในสถานีบริการน้ำมัน PTT Station ของเรานะครับเรามีการดูแลเอาใจใส่ลูกค้าเป็นอย่างดีตามมาตรฐานของ OR ทุกขั้นตอนเลยนะครับและยังมีธุรกิจเสริมต่างๆเช่น 7-Eleven คาเฟ่อเมซอนร้านไอศครีมชูการ์ฟรีร้านข้าวแกงติดแอร์ก๋วยเตี๋ยวปลาหรือรวมไปถึงเคอรี่เอ็กซ์เพรสนะครับ และเรายังเปิดพื้นที่ลานภายในสถานีบริการน้ำมันของเราเป็นลานออกกำลังกายให้กับคนในชุมชน
สุดท้ายผมอยากพี่หมิงฝากถึงผู้ที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาใช้บริการที่สถานีบริการน้ำมันแห่งนี้ครับ
ครับถ้าหากนักเดินทางที่เดินทางผ่านมาบนถนนเส้นเชียงคำไปจังหวัดน่านหรือว่าแพร่นะครับก็สามารถแวะเข้ามาใช้บริการที่สถานีของเราได้แม้ไม่ได้มาใช้บริการธุรกิจต่างๆของเรานะครับแต่ก็ยังสามารถแวะมาเข้าห้องน้ำแวะพักรถหรือว่ายืดเส้นยืดสายก่อนออกเดินทางกันต่อไปก็ได้นะครับ
สุดท้ายผมต้องขอขอบคุณพี่หมิงมากนะครับที่มาให้ข้อมูลในด้านการบริการของสถานีบริการน้ำมัน PTT Station สาขา PB ปิโตรเลียมจำกัดนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในรายการ108 1000 Miles สายใยสู่ชุมชนนะครับในวันเสาร์อาทิตย์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมและพี่หมิงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ